สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆทุกคน มาดู ต้นอ่อนคะน้ากันนะ วันนี้วันเสาร์ที่ 22 เดือน 4 พ.ศ. 66 นะ เวลาก็ประมาณ9โมงกว่าๆนะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะขอโทษนะครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้ทำคลิปนะเพื่อนๆต้องขอโทษทีเพราะว่า เมื่อวานนี้ลงตอนมัน ทุ่มหนึ่งแล้วเกือบทุ่มแล้วมันมืดก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะ นี่นะเพิ่งลงไปเมื่อวานนะ วันนี้22นะเมื่อวาน21นะ เดี๋ยวเรามาดูมาแหวกหญ้ากันนะ <laughs> ไม่ใช่หญ้าฟางขอโทษที ดูเหมือนรกๆหน่อยนะเพื่อนๆดูนะเห็นไหม ทานข้าวกันหรือยังครับอย่าให้เกิน9โมงนะ9โมงเช้าตอนนี้ก็ประมาณ9โมงนะ ข้าวเช้าสำคัญนะเพื่อนๆแหวกหญ้าก่อนแหวกฟาง เดี๋ยวนะ เพราะว่าถ้าไม่ใช้ฟางคุมเนี่ย เขาจะแห้งเหี่ยวดูนะ มีทั้งหญ้ามีทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย ขึ้นดีจังเลยหญ้าบางต้นก็ตายนะเห็นไหมเพื่อนๆ ไม่ได้ว่าจะขึ้นหมดนะ อันไหนงามเราก็ไปลงดินนะ โอ้โหหญ้าขึ้นในกระถางด้วยอ้าย ไม่โตก็มีตายก็มี เพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะเพื่อนๆนี่ตาย นี่ก็แก่นนะ เพราะว่าเราไม่ได้มืออาชีพนะเราก็ ลองทำไปแล้วเก็บข้อมูลไปนี่รากลอย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวนะ รากลอยขึ้นมาเลย ต้องไปเก็บไว้ก่อน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวเราเก็บไว้ในร่มหมดต้นนี้รากมันลอย ทำงานมือเดียวนะอีกมือนึงก็นี่แหละ เห็นแบบนี้นะเพื่อนๆอย่าได้ลงดินนะถ้าลงดินมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าความเจริญเติบโตเขาจะขนาดไหนเนี่ยลงดินไป2ต้นละ ส่วนพวกนี้เดี๋ยวค่อยๆทยอยลง ดินบ้างลงกระถางบ้าง นี่นะพวกนี้ก็เนี่ยเห็นเขาอย่างเงี้ยนะกวางตุ้งเหมือนกันแรกๆก็แบบนี้ครับ พอได้ลงดินเดี๋ยวเหอะมันก็จะงามไวมากกินไม่ทันเลยแหละ คนซ่อมรถปลูกผักนะ ขอบคุณนะครับที่ไม่ลืมกัน มีอะไรดีๆก็จะมาฝากนะความรู้ดีๆนะครับ สวัสดีครับทุกคนขอทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะ